เอาละครับก็อยู่กับผมเองครับ นิวเพลย์เกมออนไลน์นั่นเองนะครับ วันนี้ครับผมก็มาเล่น Minecraft เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเป๊ะเลยครับเกม Minecraft เนาะก็จะมีน้องคนหนึ่งนะครับ ก็ขอวันบล็อกมาครับ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะหา ไม่มีนะครับ ไม่มีวันบล็อกนะครับ เนี่ยครับ มีตามนี้เลยนะ นี่ครับ ให้ลองเช็คดูดีๆนะครับ คือไม่มีวันบล็อกนะ ใช่ไม่มีวันบล็อกนะครับ งั้นถ้าไม่มีวันบล็อก ก็คือแบบ เอาเป็น lucky block ละกันนะครับ เป็นอันนี้เลยนะ นี่ครับ กดไปแล้ว lucky block แล้วแรกจะ นี่ครับ lucky block เนาะ Lucky Island Solo นะครับ เป็น solo solo เนาะก็ลอง quest play นะก็ลองเอา quest play ไปก่อนนะ เป็นโซโล่นะครับ quest play ไม่ได้ อ๋อ ก็จะมีฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งเดี๋ยวผมจะไปจะตรงนู้นมันเป็นกล้องปะ อ๋อแพ้แล้วนะเนี่ย Play again เลย Play again เลย คือผมเดินโหไม่ระมัดระวังนะครับ ครับ คลิปนี้ก็จะสอนเรื่องความระมัดระวังนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นในเกมหรืออะไรครับนะนี่สโกไม่มีก็ขุดเลยเพื่ออะไรครับนี่ขุดปึ๊บแล้วอ่างแล้วห้างแล้วอันนี้ครับ คือเอาไว้ให้ใครกินครับไม่ทราบครับ พี่เต้ นี่ผมได้พี่เต้ โอ้โห พี่เต้ครับ อันนี้ขุดมาปุ๊บเป็น อุ้ยมีพี่เต้เต็มเลย มีอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่เกี่ยวกับ ได้โซ่เหล็กอะ โอเค ขุดไปปุ๊บ ได้ทอง เกาะทอง เกาะทอง ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ ทำตามที่บอกไม่ได้นะครับ ก็คือ จะมีที่ผมไอเนี่ยที่มีคนหนึ่งครับ บอกว่า จะแบบให้ จะให้ผมเล่นวันบล็อกนะครับ แต่ มันไม่มีนะครับนะ แล้วผมเจออะไรเนี่ย Damn food lucky block น่าจะเป็น ใครจะกินก็กินเถอะครับ ผมมากิน ปึ๊บ เอา เอา แป๊บนะแป๊บนะ แป๊บนึงนะ เอาไว้เนี่ยเอา ขอโทษ ขอโทษครับที่ใช้คำหยาบ โอ้ Damn Damn motherfuck Damn motherfuck No no มันยังมีอยู่บ้าง อุ้ยได้ขวาน ขุดไม้เลย ฟึบ นั่งโอ้ย มันก็เป็นปุ่มนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย แล้วไฟลุกอีกแล้ว แดม อย่าลุกอีกก่อนนะ ปึ๊บ ผมได้ยินเสียงไฟอีกแล้ว สุดยอด อย่า ดับ ไฟติดดินด้วยเหรอ ในตัวผมก็มีแค่นี้ โอเค คือถ้าผมตายนี่คือจบคลิปแล้วนะ คือไม่อยากจะทำให้คลิปมันยาวนะครับ เดี๋ยวยาวเกินไปคนดูก็ ดูนะครับ ก็แบบเบื่อครับ มันเป็น Minecraft เนาะ ก็คือ จะทำสลับกันนั่นแหละ แต่มันทำ คือเกมอะไรอยากให้ผมเล่นนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้นะ เกมอะไรที่อยากให้เล่นเกม อุ๊ยอุ๊ย นี่ไงขุดแล้วหายหมด แล้วผมจีเนียสไง อุ๊ยเจอสีฟ้า เจอสีฟ้า ผมต้องเสี่ยงพี่เต้ไปอ่ะ ถึงพี่เต้นั้นจะ อะไรอะ lucky block เอ้า เอายังไม่ตายเลย อ๋อ เปลี่ยน อ๋อ มี player 12น่าจะเปลี่ยนไอ้นี่ โอเคมา ปลูกข้าวให้ผมนะครับ ผมจะมีเวลาไปกินตอนไหนแล้วนะ โอ้ เอามาก็ดีอะ ถึงจะไม่ได้อยาก โอ้โห แดม อุ้ย มีเหล็ก มีเหล็ก เหล็กน่าจะใช้ทำอะไรได้อยู่ ก็ไม่มีอะไรให้ผมทำเลย อุ้ย lucky block อีกอันหนึ่ง ปึ๊บ นี่ อุ้ย คนเขาอยู่ไหนกันนะ เหมือนแบบไม่มีใครเล่นกับผมอะ เหมือนผมเล่นคนเดียวอะ อุ้ย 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 มาเว้ย มาเว้ยคนดู ผมได้ของดี อันนี้ไม่น่าดี อุ้ย ต้น ไปเว้ย เราลองแบบอันนี้ก่อนนะครับ อุ้ย ขอโทษที ที่ผม นี่ลองธนูกันดีกว่า เอา มีคนตก มีคนตก ธนู นี่เดี๋ยวผมยิงกันเป็นเลย เกือบแล้ว เกือบแล้ว มีคนเกือบโดน โอ้ น้ำ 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 ปึ๊บ ก็นี่ไง แล้วผมใส่ นี่ไง อุ๊ย ติดพิษ ติดพิษ วิ่งไม่ได้ แดมแดม โน้ ผมตาย โอ้โห จบแล้วนะครับ ก่อนไปนะ ก็มีรหัส ไม่ใช่รหัส มีตัวเพิ่มนะครับ นี่ อันนี้ยังเป็นชื่อนะ ยังไม่ใช่รหัสนะครับ ก็จะเป็นตัว S นั่นเองนะครับ ก็รอติดตามตัวอักษรต่อๆ ไปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับที่มารับชมนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว